รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าครบเครื่องมาก ถ้าใครอยากได้โทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่แรงมากแล้วเครื่องเดียวจบอ่ะ อันนี้ตอบโจทย์เลย รวมทั้งในเรื่องของตัวกล้องต้องบอกเป็นจุดเด่นมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นในท้องตลาด กล้องหลักให้ความละเอียดมาสูงกว่า กล้องรองอื่นๆ ก็ให้ความละเอียดมาสูงกว่าคู่แข่งด้วย อ่า อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะ ตัวนี้นะคะสายทำคอนเทนต์นะ กล้องหน้ากล้องหลังถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ได้ แล้วเราก็สามารถถ่ายวิดีโอสลับไปมาระหว่างกล้องหน้ากล้องหลังโดยที่ไม่ต้องกดหยุดวิดีโอได้ด้วย สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมนะคะ แล้วก็มาอยู่กับโทรศัพท์มือถือจากทาง Samsung นั่นเอง รุ่นนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องแล้วก็ถูกใจแอมมากๆนะคะ ตัวนี้คือ Samsung Galaxy A ห้าสาม นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่แอมได้ลองใช้งานมา ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าทำงานได้หลากหลายฟังก์ชัน แล้วก็ทำได้แบบดีเยี่ยมนะ เครื่องนี้ตอบโจทย์กับการใช้งานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องทั่วไป การใช้งานโซเชียลมีเดีย ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หรือว่าการถ่ายภาพ ตัวนี้ทำได้ดีในทุกๆส่วนเลย แล้วก็ส่วนที่แอมชอบมากที่สุดในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวกล้อง และแอมก็คิดว่าเป็นจุดเด่นของเครื่องนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวแอมจะขอไล่รีวิวในส่วนของตัวกล้องกันก่อนเลยตัวกล้องของเครื่องนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นจุดเด่นเนี่ยก็คือแอมมองว่าในช่วงโทรศัพท์มือถือราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาให้ความละเอียดกล้องมาค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องที่เป็นเมนหลักเอง หรือว่ากล้องรองที่เขาให้มานะคะ ทั้งหมด สี่ ตัวตัวนี้ความละเอียดสูงทั้งหมด ฉะนั้นในเรื่องของการเก็บ detail ของภาพ ความคมชัดของภาพจะทำได้ดีมากกว่า ตัวกล้องหลักตัวนี้จะมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลค่ะ ตัวกล้องที่เอาไว้ถ่ายมุมกว้าง หรือว่ามุมวายตัวนี้เนี่ยความละเอียดสูงอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง depth แล้วก็กล้อง macro ความละเอียดจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เดี๋ยวทีนี้เรามาไล่ใช้งานทีละโหมดกันก่อนเลยนะคะสำหรับโทรศัพท์มือถือ Samsung ในรุ่นนี้ ถ้าโหมดหลักๆที่เราจะได้ใช้งานกันเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณหน้าจออยู่แล้วนะคะ ก็คือโหมดปกติทั่วไป โหมดการถ่ายภาพที่เป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือว่า Portrait นั่นเอง ส่วนโหมดเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ อย่างเช่นการถ่ายภาพอาหาร หรือว่าการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนเนี่ยเราก็สามารถกดในส่วนของโหมดเพิ่มเติมตรงนี้เพื่อเลือกใช้งานได้เลยตามที่เราต้องการ เดี๋ยวแอมขอเริ่มที่โหมดปกติก่อนเลย โหมดปกติเนี่ยเราสามารถถ่ายได้หลากหลายช่วงเลนส์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะที่เป็นมุมกว้าง ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือว่าระยะการซูม สามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ระยะ สิบ เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็จุดเด่นของโทรศัพท์มือถือ Samsung คือเขาจะมีฟิลเตอร์ให้เราใช้งาน รวมทั้งเราสามารถ create filter ที่เป็น preset สีของเราเองได้ด้วย feeling ของการถ่ายภาพในโหมดปกติถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง จริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่แอมประทับใจเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ถ่ายภาพแล้วเก็บ detail สีสันได้ดีมากๆ ฉะนั้นคุณเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ไปถ่ายวิวก็สวย ถ่ายคนก็สวยแน่นอน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แอมชอบก็คือในเรื่องของการจัดการแสงเงาต่างๆ ไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปในสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากอย่างเช่น แสงแดดจ้า หรือว่าสถานการณ์ที่เป็นย้อนแสง ตัวนี้เขาทำได้ดีมากๆค่ะ จัดการแสงได้ดีมาก ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยนะว่าถ่ายรูปย้อนแสงออกมาแล้วจะไม่สวย เขาสามารถเก็บ detail ท้องฟ้า รวมทั้งใบหน้าให้ออกมาสวยลงตัวในภาพเดียวได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือการใช้งานในกล้องที่เป็นกล้องมุมกว้าง หรือว่ากล้องมุมวายของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าด้วยความที่ให้กล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลมานะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความคมชัดเนี่ยทำได้ดีมากอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่แอมประทับใจมากก็คือตัวกล้องที่เป็นกล้องมุมกว้างเนี่ย ความสว่างหรือว่า detail สีสันของเขามันไม่ได้ถูก drop ลง ไม่ว่าคุณนำมาใช้งานในสถานการณ์ที่เป็นกลางวัน หรือว่ากลางคืนเนี่ยก็ยังคงถ่ายภาพออกมาได้สวยอยู่ โหมดต่อมานะคะก็คือโหมด Portrait ค่ะ อันนี้เราสามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ปรับในเรื่องของความชัดความเบลอได้นะคะ แอมมี trick ในเรื่องของการถ่ายภาพในโหมดนี้ให้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแอมรู้สึกว่าถ้าเราใช้หน้าชัดหลังเบลอที่มีความหน้าชัดหลังเบลอสูงมากๆเนี่ย มันจะออกมาค่อนข้างแข็งเหมือนภาพที่ตัดแปะ ฉะนั้นเวลาคุณใช้งานแอมแนะนำให้ใช้อยู่ที่ระดับประมาณ สองถึงสาม อันนี้จะถ่ายได้สวยมากที่สุด ส่วนในเรื่องของสีสันของภาพหรือว่า detail ต่างๆ ตัวนี้ทำได้ดีอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนั่นเอง โหมดอื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีเป็น Fun Mode Fun Mode ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นสติกเกอร์ให้เราใช้งานนะคะ รูปแบบจะคล้ายๆกับพวกสติกเกอร์ใน TikTok หรือว่าใน ไอ จี Story แบบนี้เลยนะ เราสามารถเลือกแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ ถ้าจะถ่ายวิดีโอก็แค่กดค้างไว้แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็นำคลิปเหล่านี้ไปใช้ส่งให้เพื่อนหรือว่าไปอัปโหลดต่อได้เลย รวมทั้งโหมดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยนอกเหนือจากนี้ก็จะมีโหมดอาหาร โหมด macro โหมดกลางคืน โหมดที่แอมประทับใจจริงๆจะเป็นโหมด macro แล้วก็โหมดกลางคืนนะคะ โหมด macro ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่แอมชอบคือด้วยความที่เขาให้กล้องที่มีความละเอียดสูงอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลเนี่ยเขาทำได้ดีในเรื่องของการเก็บ detail มากๆ เห็นรายละเอียดทุกอย่างได้ดีมากขึ้นมากๆนะคะ รวมทั้งในเรื่องของสีสันเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆเลยนำไปถ่ายดอกไม้เนี่ยสีดูสดแล้วก็ฉูดฉาดมาก ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยที่ชอบถ่ายพวกของจิ๋วของเล็กๆ หรือว่าอยากถ่ายพวก product สินค้าที่เก็บรายละเอียด detail ได้ดีๆเนี่ยกล้องนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยมาต่อกันที่โหมดกลางคืนค่ะ โหมดกลางคืนตัวนี้ก็น่าใช้งานเช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายช่วงเลนส์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมุมมองที่เป็นมุมกว้าง มุมปกติ หรือว่ามุมมองที่เป็นมุมซูมนะคะ ตัวนี้เขาจะลด noise ลงไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ detail ประเภทแสงไฟต่างๆ อย่างเช่นไฟตามท้องถนน ไฟตามอาคาร พวกนี้เขาจะเก็บ detail ดวงไฟ ให้มันไม่ฟุ้งกระจายทำให้ดวงไฟมันดูสวยมากขึ้น แล้วก็อย่างตัวนี้ที่บอกว่ามีมุมกว้างให้เราใช้งานด้วย แอมก็ลองใช้งานในโหมดที่เป็นโหมดกลางคืนนะคะ ตัวนี้สีสันทำได้ดีไม่ drop ไม่ดูสีดูจืดชืดด้วยนะคะ สีก็ยังคงสด แล้วก็การลด noise เนี่ยก็ลดลงไปได้เยอะเลย ฉะนั้นถ้าคุณอยากถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ย ตัวนี้แนะนำให้ใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมุมมองปกติ แล้วก็มุมมองที่เป็นมุมกว้างทำออกมาได้ดีมาก มาดูที่กล้องหน้ากันต่อเลยนะคะ กล้องหน้าของเครื่องนี้นะคะ จะมาพร้อมกับโหมดที่จริงๆคล้ายกับตัวกล้องหลังเลย ก็คือมีโหมดปกติทั่วไป มีโหมด Portrait ให้เราใช้งานค่ะ ตัวกล้องเนี่ยสามารถปรับลดในเรื่องของความ Beauty เพิ่มเติมได้ แล้วก็ skin tone เป็นยังไง skin tone จริงๆแอมมองว่าตรงตามตาเห็นเลย คุณเห็นแบบไหนคุณเซลฟี่ออกมาได้แบบนั้นเลย แล้วก็เวลาที่เราเซลฟี่อะค่ะ เราสามารถเลือกมุมมองได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมุมกว้างหรือว่ามุมปกตินะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากเซลฟี่ที่มีเพื่อนหรือว่าอยากเก็บ detail ฉากหลังได้ดีขึ้น ก็ให้เลือกเป็นแบบมุมกว้างนั่นเอง ทีนี้การใช้งานในโหมด Portrait เป็นยังไงบ้าง แอมยังคงแนะนำเหมือนกับตัวกล้องหลัง ก็คือโหมด Portrait ของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเลือกไปสูงมากๆเนี่ย ภาพมันจะดูแข็งสักนิดนึง ฉะนั้นให้คุณปรับลดลงมาอยู่ที่ระดับ สอง หรือว่าระดับ สาม นะคะ จะทำการเซลฟี่ในโหมด Portrait ออกมาแล้วได้ดูภาพดูเนียนสวย ดู smooth มากที่สุด หน้าชัดหลังเบลอทำออกมาได้ดีมากที่สุดนั่นเอง มาดูที่ส่วนของวิดีโอนะคะ วิดีโอของเครื่องนี้จริงๆแอมมองว่าตอบโจทย์สายทำคอนเทนต์มากถึงมากที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังของเขาอะรองรับการถ่ายที่สูงสุดอยู่ที่ระดับ โฟร์ เค ค่ะ รวมทั้งในเรื่องของการใช้งานเนี่ย กล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเวลาเราถ่าย โฟร์ เค เราใส่โหมด Beauty เพิ่มเติมไม่ได้ แต่จริงๆแอมรู้สึกว่าเขามีการครอบโหมด Beauty มาให้เราอยู่แล้ว คือถ่ายในโหมด โฟร์ เค ถึงแม้ไม่ใส่ก็ถ่ายออกมาสวยอยู่ดี รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งที่แอมชอบนะคะ ก็คือตัวกล้องหลักของเขาเนี่ยเขาจะมี OIS ที่ช่วยในเรื่องของการกันสั่นมาด้วย เวลาคุณถ่ายวิดีโออ่ะคุณสามารถเปิดโหมดกันสั่นได้ แล้วกันสั่นของเขาอะค่ะทำงานได้แบบดีเยี่ยมเลย ส่วนตัวแอมชอบมากๆนะ มันดีขนาดที่ว่าเราสามารถถ่ายไปแล้ววิ่งไปได้เลย โดยที่วิดีโอของเราอะนิ่งมากๆเลย แล้วส่วนอื่นๆเพิ่มเติมที่แอมรู้สึกว่าแอมชอบนอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจับโฟกัสของเขา การจับโฟกัสของวิดีโอ จับโฟกัสได้แบบรวดเร็วว่องไว การจัดการแสงถ่ายวิดีโอย้อนแสงทำได้ดีมากๆ ถ่ายวิดีโอย้อนแสงสวยมาก รวมทั้งในเรื่องของไมโครโฟนเองนะคะ แอมมองว่าไมโครโฟนตัวนี้เวลาจับเสียงคนอะเวลาเราพูดเสียงค่อนข้างเคลียร์ใสดี ถ้าเกิดว่าจะไม่ติดไมค์ใช้เครื่องนี้ในการถ่ายได้เลย แต่ว่าก็จะมีข้อสังเกตคือ นอกจากเก็บเสียงของเราแล้ว มันจะเก็บเสียงบริเวณรอบข้างเข้ามาอย่างชัดเจนด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าจะไม่ติดไมค์อาจจะต้องเลือกบริเวณที่ไม่มีเสียงรบกวนนั่นเอง ซึ่งแอมมีถ่ายวิดีโอเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นกล้องหน้าวิดีโอนะคะของ Samsung Galaxy A ห้าสาม นะคะ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยสามารถถ่ายกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง โฟร์ เค ได้ แล้วก็คนที่เป็นสายทำคอนเทนต์นะคะ เวลาเราใช้งานวิดีโอเราสามารถถ่ายสลับกล้องหน้ากล้องหลังได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดหยุดวิดีโอด้วยนะคะ รวมทั้งถ้าทุกคนได้ยินเสียงไมค์ตอนนี้นะคะ จะเห็นว่าไมค์เขาค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยเราสามารถถ่ายแบบนี้ได้เลยนะ แบบไปมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจับโฟกัสหรือว่า detail สีสันต่างๆแอบว่าทำได้ดีมาก โดยเฉพาะกล้องหลังเนี่ยสีต้นไม้ดูสดแล้วก็สวยมาก กลับมานะคะทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็โฟกัสทันทีด้วยนะคะ สีใบหน้าคนก็ดูสวยด้วยนะคะ ฉะนั้นน่าจะตอบโจทย์สายทำคอนเทนต์อาจจะใช้กล้องนี้ในการถ่ายคอนเทนต์ประเภท YouTube หรือว่าถ่าย TikTok นะคะ แอมว่าสวยแน่นอน ถูกใจแน่นอนค่ะ
แล้วก็ในส่วนของรูปภาพอะค่ะ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จอะในอัลบั้มเราก็สามารถมาปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าอยากลบคนหรือว่าเปลี่ยนสีก็สามารถทำได้ ลบคนก็ง่ายๆ กดเข้าไปที่รูปดินสอแบบนี้นะ แล้วเราก็สามารถเลือกเป็น Objective Eraser ได้เลยนะคะ ก็สามารถลบในส่วนที่ไม่ต้องการได้ อย่างเช่น ในรูปอาจจะมีเลอะนิดหน่อย เราก็สามารถวงแล้วก็ลบบริเวณตรงนี้ได้เลย นี่ง่ายๆแบบนี้เลย จบในเรื่องของตัวกล้องแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของตัวเครื่องนะคะ คุณจะเห็นว่าตัวเครื่องตัวนี้สีสันดูสวยงาม น่าใช้งานมากๆ จริงๆสีที่เข้าไทยมีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีดำ หรือว่าสีพีชแบบที่แอมถืออยู่แบบนี้ ตัวฝาหลังของเขาอะค่ะจะใช้วัสดุที่เป็นพลาสติก แต่ว่าขอบตัวเครื่องเนี่ยจะทำให้คล้ายกับอลูมิเนียม งานประกอบโดยรวมแข็งแรงดี น่าใช้งานมากๆ ส่วนอื่นๆของเครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องชาร์จไฟตัวนี้รองรับการชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยตัวนี้ไม่มีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ตัดออกไป แล้วก็แอบมีข้อสังเกตให้ด้วย ตอนที่คุณซื้อเครื่องนี้ภายในกล่องเขาจะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้เราใช้งานนะคะ เราจะต้องซื้อเพิ่มเติม ฉะนั้นถ้าจะซื้อแล้วแนะนำให้ซื้อเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว ยังไงรุ่นนี้ก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์อยู่แล้ว คุณจะได้ชาร์จแบตเตอรี่ได้แบบรวดเร็วนั่นเอง มาดูที่หน้าจอกันบ้าง หน้าจอรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่เลยค่ะ น่าใช้งานมากๆ แล้วก็สิ่งที่แอมชอบคือขอบบริเวณหน้าจอเนี่ยมันไม่ได้เยอะ รวมทั้งหน้าจอตัวนี้ใช้เป็นจอแบบ Infinity O ด้วย คือการเจาะตัวกล้องลงไปที่หน้าจอ ฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรมารบกวนสายตาของเราขณะที่เราใช้งานนะคะ ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว จอจะเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus ค่ะ รวมทั้งหน้าจอจะเป็นจอแบบ AMOLED ด้วย ฉะนั้นนอกจากในเรื่องของความคมชัดที่ค่อนข้างคมชัดแล้ว สีสันที่แสดงออกมาจากหน้าจอของเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีสันฉูดฉาดสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็จอลื่นไหลด้วยเพราะว่าจอตัวนี้รองรับ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นั่นเอง ในแง่ของการใช้งานกันบ้างนะคะ ด้วยความที่จอใหญ่จอสวยเนี่ยเวลาคุณนำไปดูคอนเทนต์ YouTube คอนเทนต์วิดีโอหรือว่า Netflix เนี่ยมันดูได้อย่างเต็มตาเต็มจอ ดูเต็มอรรถรสดี รวมทั้งเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับลำโพงที่เป็นแบบสเตอริโอก็คือเป็นลำโพงแบบคู่ ฉะนั้นเสียงก็จะมีทิศทางที่ดีมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปส่วนอื่นๆนะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับ One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง นะคะ เราสามารถ custom หน้าจอให้มันดูสวยงามน่ารักมากขึ้นได้ อย่างเช่นเวลาเราใช้งานตัว wallpaper ตัวนี้อยู่ เราอยากได้ไอคอนที่มีสีเข้ากับ wallpaper เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วย ง่ายๆคือกดไปที่หน้าจอค้างไว้แบบนี้ที่ส่วนของ wallpaper นะคะ แล้วเราก็เลือกไปที่ wallpaper and style แบบนี้ เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนตัวไอคอนของเราได้เลยนะคะ ให้เข้ากับธีมสีของ wallpaper เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลย อย่างเช่น wallpaper ของแอมตอนนี้เป็นสีชมพู เราก็สามารถเลือกไอคอนเป็นสีชมพู หรือว่าโทนสีม่วงให้มันเข้ากันแบบนี้ได้ มาพูดถึงสเปคของตัวเครื่องการใช้งานกันบ้างนะคะ ว่าเร็วแรงแค่ไหนนะคะ ในรุ่นนี้เขาใช้ชิปเซตเป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ เป็นแบบ Octa Core แล้วก็ตัวแรมให้มา แปด กิกะไบต์ค่ะ หน่วยความจำภายในอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งคุณสามารถใส่เมมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นั่นเอง ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียอันนี้ใช้งานได้ลื่นไหลไม่มีปัญหา คุณจะใช้งานเน้นในเรื่องของโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลงก็ได้ หรือว่าจะซื้อเครื่องนี้ไปใช้เป็นเครื่องหลัก แล้วก็อย่างคนที่เป็นไรเดอร์ตัวนี้ก็กดได้อย่างรวดเร็วว่องไวนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของเครื่องค้างแอปค้างด้วย รวมทั้งในเรื่องของการเล่นเกมก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าแอมลองเล่นเกมแล้วค่อนข้างลื่นไหลดีนะคะ ตัว Samsung เนี่ยเขาจะมีตัวแอปที่เป็นเกม Launcher ด้วย เราสามารถ add เกมมาไว้ในส่วนนี้นะคะ รวมทั้งสามารถกดเป็นโหมด Priority Mode เพื่อให้โฟกัสกับการเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นขณะที่เราเล่นเกมอยู่ได้ รวมทั้งเวลาที่เราเล่นเกมค่ะ ตัวแอป Launcher ตัวนี้ อย่างเวลาที่เราเข้าไปที่เกมใดสักเกมหนึ่งมันจะมีส่วนที่อยู่บริเวณด้านล่างของขอบจอตรงนี้ เราสามารถมาปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดแคปหน้าจอ กดอัดวิดีโอได้ค่ะ กดตัว Priority Mode อย่างที่แอมบอกไปเมื่อตอนแรกได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าใครนะคะที่เปิดบอร์ดตัวนี้เราสามารถกดให้ล็อกหน้าจอได้ แล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมอยู่ตีป้อมอยู่ ไม่อยากให้มือไปโดนในส่วนของปุ่ม Home ตัวนี้ เราสามารถกดให้ปุ่ม Home ตัวนี้หายไปได้ด้วย ตอนเล่นเกมเป็นยังไง เดี๋ยวแอมมาลองไล่ให้ดูทีละเกมกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่ อาร์ โอ วี ก่อน อาร์ โอ วี เนี่ยทำได้ดีมากๆสำหรับเครื่องนี้นะ เครื่องนี้สามารถเปิด frame rate สูงได้ค่ะ แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆ แอมก็จะปรับไปให้อยู่ที่ระดับ max สุดทั้งหมดที่สามารถปรับได้เลย ตอนที่เล่นเกม อาร์ โอ วี บนเครื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าลื่นไหลมากๆ frame rate ไม่แกว่งด้วยนะคะ จะมีกระตุกเล็กๆ ซึ่งน้อยมากๆนะคะ จะมีแค่จังหวะที่มีการออกันเยอะมากๆจริงๆ อันนี้จะมีกระตุกบ้าง แต่ว่าโดยรวมสำหรับเกมนี้แอมถือว่าทำได้ดีมากๆ เกมที่สองนะคะที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็จะเป็นเกม พับจี ซึ่งแอมเล่นเป็นตัว New State เพราะว่าตัวนี้ custom ในเรื่องของการตั้งค่าได้มากกว่านะคะ เราสามารถปรับ frame rate ไปอยู่ที่ระดับ max สุดได้เลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของภาพกราฟิกแอมจะเลือกอยู่ที่ระดับ Ultra นะคะ คือตอนที่ได้เล่นเกม พับ จี New State ตัวนี้ต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมากๆเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งเกมที่ชอบบนเครื่องนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอ custom ได้สูงแบบระดับ Ultra ภาพสวยมากๆนะคะ รวมกับสีจอที่ค่อนข้างสวยมาก คือเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าได้ความรู้สึกที่ดีมากๆบนเครื่องนี้นั่นเองเกมสุดท้ายที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะคะ ก็คือเกม Genshin Impact นั่นเอง ถ้าเกิดว่าจะเล่น Genshin บนเครื่องนี้ แอมแนะนำว่าให้เล่นอยู่ที่ระดับการตั้งค่าขั้นต้นที่ตัวเกม setting มาให้นะคะ จะเล่นได้แบบลื่นไหลมากที่สุด คือจะมีจังหวะกระตุกตอนที่เราหักหมุนตัวละครเร็วๆ หรือว่ามีมอนเยอะๆ อันนี้จะมีกระตุกบ้างให้ได้เห็น แต่ว่าถ้าคุณปรับตั้งค่าให้มันสูงขึ้นกว่านี้ อย่างเช่นในระดับปานกลาง หรือว่าในระดับสูง อันนี้การกระตุกเพิ่มขึ้นแน่นอน ฉะนั้นถ้าจะเล่นบนเครื่องนี้แนะนำว่าการตั้งค่าเริ่มต้นเหมาะสมมากที่สุดนั่นเองค่ะ มาต่อที่ส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นั่นเอง แบตเตอรี่ของเครื่องนี้ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ ในเรื่องของการใช้งานจริงๆ แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดมากๆนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมแบบหนักมากตลอดทั้งวันแบบเล่นทั้งวันไม่หยุดเลยเนี่ย ยังไงแบตเตอรี่ ห้าพัน ไม่ต้องชาร์จระหว่างวันแน่นอนค่ะ อึดมากพอที่จะใช้เต็มวันได้สบายๆ แล้วก็แอมมีอะแดปเตอร์ตัวชาร์จเร็วเนาะ แอมก็เลยลองทดสอบในเรื่องของการชาร์จแบตสำหรับเครื่องนี้ค่ะ ลองชาร์จตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ นาที แบตขึ้นมาอยู่ที่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าคุณรีบๆอ่ะ ชาร์จแป๊บเดียวคุณสามารถนำไปใช้ต่อได้อีกเป็นชั่วโมง คือสามารถไปถ่ายรูปได้อีกเป็นร้อยๆรูปเลย ราคากันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับราคานะคะของ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม เครื่องนี้นะคะ รุ่นนี้เปิดตัวมาราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งก็ไม่ถึง หมื่นห้าพัน เนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่ครบเครื่องในทุกๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูหนังฟังเพลง มีลำโพงสเตอริโอมาให้ มีกล้องที่น่าสนใจอย่างตัวกล้องหลักนะคะ ก็มีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องวายก็ให้ความละเอียดที่สูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซลด้วยนะคะ เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเยอะๆอยู่แล้ว ตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแน่นอน ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Samsung Galaxy เอ ห้าสาม เครื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel SPECPHONE ที วี ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ